เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวกันไม่น้อยนะครับสำหรับคนที่สั่งหนังสือการ์ตูนเรื่องสะดุดรักยัยขี้อายครับของทางค่ายluckpimเนี่ยที่ได้เจอปัญหากับเรื่อง คิว ซี สำหรับเรื่องหนังสือที่มีลักษณะเรียกว่ายับยุเยี่ยวมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่บังเอิญครับที่ว่าหลายคนที่เจอหนังสือยับโดยที่แบบว่าเพียงแค่เล่มสองเล่มครับเท่าที่ดูมาไปดูอ่านตามกลุ่มมารู้สึกว่าเหมือนจะเจอแบบหลายเล่มเหมือนกันเลยทีเดียวครับสำหรับหนังสือการ์ตูนเรื่องสะดุดรักยัยขี้อายเนี่ย ก็บอกตามตรงครับเออถ้าเกิดคิดในใจว่าถ้าเป็นผมเนี่ยเวลาไปซื้อเรื่องหนังสือตามร้านหนังสือเนี่ยถ้าเจอหนังสือแบบว่ายับยุยี่อะไรขนาดนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้กินตังกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่แน่ใจนะครับสมมติว่าเราที่จะสั่งเคลมหนังสือจากทางเว็บไซต์จำหน่ายอย่างออนไลน์อย่างมังงะคิวที่เป็นเว็บไซต์จำหน่ายหนังสือการ์ตูนของทางค่ายluckpimนะก็ไม่แน่ใจว่าจะมีของให้เปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หนังสือในแบบรูปเล่มก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เลยคิดในใจว่าเออแล้วคนที่ซื้อมาพร้อมกับสภาพที่เรียกว่ายับยุยี่อย่างนี้ล่ะจะทำยังไงนะครับโอ้โหผมดูนั่งอ่านกระทู้นั่งไล่ดูกระทู้นี่แบบว่า เป็นอะไรที่น่าช้ำใจมากๆนะครับก็ยอมรับเลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้ผมว่าเป็นการ์ตูนที่น่าอ่านและน่าสนใจไม่น้อยครับเพราะว่าดูลายเส้นก็ถือว่าน่ารักเอามากๆครับแต่ปัญหาคือคนที่เป็นคอนักสะสมเนี่ยแหละน่าจะเป็นอะไรที่คิดหนักครับเพราะว่ามันดันแบบ ซื้อมาแทนที่จะได้สะสมแล้วปรากฏว่าหนังสือการ์ตูนมันยับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าคนที่ซื้อหนังสือไปเนี่ยจะสามารถหาเคลมได้หรือเปล่าอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นก่อนหน้านี้นะครับก็ ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออมันเป็นสาเหตุที่เป็นเพราะอะไรนะครับคือจริงๆถ้า คิว ซี ไม่ดีมันก็ไม่ควรที่จะมาปล่อยผ่านปล่อยให้ คนสะคนซื้อคนสะสมได้หนังสือสภาพรูปเล่มอย่างนี้ไปนะครับคือผมก็บอกเลยว่าไม่แนะนำให้ขายในสภาพรูปเล่มที่เรียกว่า ปกยับหรือเป็นคลื่นอะไรอย่างนี้นะครับคือไม่แนะนำเลยดีกว่า ก็ก็ต้องรอดูกระแสต่อไปนะครับว่าว่าล็อตหลังเนี่ยจะมีการแก้ไขสำหรับ เรื่องสะดุดรักยัยขี้อายเรื่องนี้กันหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอ้ถ้าเป็นผมนี่ผมบอกตามตรงผมรับไม่ได้แล้วก็คงจะไม่คิดที่จะซื้อกันอย่างแน่นอนครับคือถ้าเจอแบบนี้มานี่ผมต้องคงต้องขอเคลมเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันล็อตต่อไปดีกว่าว่าจะมีการแก้ไขปัญหานี้กันบ้างหรือเปล่าครับยังไงคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวปัญหาเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็รอติดตามกันได้เลยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง GOTUCK Story กันด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็รอติดตามกันได้เลยคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ